สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์ 15 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลธรรมดานะครับ ปกติแล้ววันเสาร์เรานึกถึงแม่พระนะก็วันนี้เป็นบทอ่านจากบทเทศโดยบุญราศีอิสาแห่งสเตลลาอธิการนะครับหัวข้อก็พูดถึงบอกว่าคุณค่าสูงส่งของความรักเมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์วันความรักดูซิว่า ท่านบุญราศี อิสานั้นได้พูดอะไรไว้พี่น้องที่รักทำไมเราไม่สนใจที่จะแสวงหาโอกาสที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อว่าเมื่อเราเห็นว่าที่ไหนมีความต้องการมากเราจะไม่สับพร้อมและมากขึ้นที่จะช่วยแบกภาระของพี่น้องนี่คือสิ่งที่ท่านนักบุญเปาโลอัครสาวกได้แนะนำเราโดยกล่าวว่าจงช่วยแบกภาระซึ่งกันและกันดังนี้ท่านจึงจะปฏิบัติตามบัญญัติของพระคริสต์เจ้า ท่านยังกล่าวอีกว่าจงอดทนซึ่งกันและกันด้วยความรัก เพราะนี่เป็นบัญญัติของพระคริสต์เจ้า เมื่อเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจแก้ไขได้ในพี่น้องของเราไม่ว่าจะเนื่องมาจากสภาพธรรมชาติภายนอกหรือความอ่อนแอทางร่างกายหรืออุปนิสัย ทำไมเราจึงไม่อดทนต่อสิ่งเหล่านี้ด้วยความภาคเพียร และแสดงความเห็นใจต่อเขาตามที่มีเขียนในพระคัมภีร์ว่า พวกเขาจะอุ้ม ลูกน้อยของตนไว้บนบ่าและปลอบประโลมอยู่บนตัก อาจเป็นเพราะเราขาดคุณธรรมที่จะช่วยให้เรา อดทนต่อทุกสิ่งทั้งมีความเพียรพอที่จะสู้ทนทุกสิ่งและมีใจกว้างขวางพอที่จะรัก นี่เป็นบัญญัติของพระคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงพระองค์ได้ทรงรับความอ่อนแอของเราในความทรมานของพระองค์ และได้ทรงรับแบกความทุกโศกของเราด้วยความสงสารพระองค์ทรงรักผู้ที่พระองค์ ทรงอุ้มชูไว้และทรงอุ้มชูผู้ที่พระองค์ทรงรักใครก็ตามที่ทำร้ายพี่น้องที่ยากไร้หรือวางแผนทำลายเขาในความอ่อนแอของเขาไม่ว่าชนิดใด แน่นอนทีเดียวเขาถือตามบัญชาของมารและยอมอยู่ใต้อำนาจของมัน ฉะนั้นให้เรามีความเมตตาสงสารต่อกันและกันจงรักพี่น้องของเราทุกคนสู้ทนต่อความอ่อนแอของกันและกันซึ่งจะทำให้เราพ้นจากความบาปต่างๆการดำเนินชีวิตวิธีใดก็ตามยิ่งเราพยายามอย่างจริงใจที่จะรักพระและรักเพื่อนมนุษย์เพราะเห็นแก่พระองค์ก็ยิ่งสมควรที่พระองค์จะทรงรับไว้การปฏิบัติหรือแบบแผนภายนอกนั้นไม่สำคัญเนื่องจากความรักเป็นเหตุผลที่ชี้ให้เห็นว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำควรเปลี่ยนหรือควรปล่อยไว้โดยไม่เปลี่ยนความรักยังเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดหมายปลายทาง ที่ทุกสิ่งจะต้องมุ่งไปถึงสิ่งใดก็ตามเมื่อทำด้วยความสุจริตใจเนื่องด้วยความรักและสอดคล้องกับความรักย่อมไม่มีที่ติได้เลย ขอพระองค์โปรดประทานความรักนี้ให้แก่เราเพราะปราศจากความรักเราจะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ไม่ได้และปราศจากพระองค์เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดรครับพี่น้องบุญราศีอิสอัคแห่งสเตลลาก็ พูดถึงความรัก ความรักในที่นี้ก็แน่นอนที่สุดนะมันเหนือความยุติธรรมนะครับความยุติธรรมนี่ก็เป็นเรื่องราวของ บัญญัติเดิมในพระธรรมเก่ากฎของโมเสสตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรนั้นเป็นเรื่องของความยุติธรรม แต่ว่าครั้นเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงมานั้นพระองค์มาเติมเสริมแต่งความยุติธรรมนั้นให้สูงส่งมากขึ้นจนกลายเป็นความรักซึ่งเหนือความยุติธรรมในขณะที่พระธรรมเก่าสอนบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ในพระเยซูเจ้าพระธรรมใหม่ องค์สอนถึงความรักว่าต้องรักแม้กระทั่งคนที่ไม่น่ารักรักแม้กระทั่งศัตรูรักแม้กระทั่งคนที่ทำผิดคิดร้ายกับเราและที่พระเยซูเจ้าก็ทำเป็นแบบอย่างแล้วเราก็ทราบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคุณค่าและความสูงส่งของความรักเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเจริญชีวิตด้วยความเข้มแข็งและก็มีความสุขแล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นได้นะครับจะอุทิศชีวิตของตนนั้นเพื่อผู้อื่นได้แล้วพระองค์เน้นเป็นพิเศษ พระเยซูเจ้าก็เน้นเป็นพิเศษนะ คือ รักคนที่ยากลำบากรักคนที่ต้องการความช่วยเหลือแต่จริงแล้วก็ทุกคนนะต้องการความรักต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เราก็ต้องให้ความรักนั้นด้วยบริสุทธิ์ใจด้วยจริงใจด้วยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับที่จะช่วยเขาให้เจริญก้าวหน้าและเจริญชีวิตเป็นคนดีเป็นคนที่พร้อมที่จะทำดีเพื่อผู้อื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในสังคมของเราเนี่ยที่ไหนมีความรักที่นั่นมีสันติแล้วก็มีความสุขแต่ที่ไหนมีการขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการทำผิดคิดร้ายมีการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะมีแต่ความทุกข์ยากแล้วก็มีแต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าต่างคนต่างก็ยึดมั่นถือมั่นตนเองไม่ทำใจไม่ตัดใจที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้ามาในโลกนี้สอนเรานะครับให้เจริญชีวิต เหมือนที่พระองค์เป็นแบบอย่างก็คือมีชีวิตเพื่อผู้อื่นเพื่อผู้ที่ยากลำบากเป็นต้นเป็นพิเศษสำหรับคนที่มีความทุกข์ยากในโลกนี้ในรูปแบบต่างๆซึ่งมีอยู่มากมายนะครับเพราะนั้นขอให้จิตใจของเรามีหัวใจมีจิตใจของพระเยซูเจ้าอยู่กับเราด้วยความรักต่อเพื่อนพี่น้องรักพระเจ้าและรักเพื่อนพี่น้องความจริงเรื่องเดียวกันนะแยกกันไม่ได้คนที่รักพระก็จะรักมนุษย์ จะบอกว่ารักพระแล้ว ทำไม่ดีกับเพื่อนพี่น้องมันไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่นะครับจะต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับวันนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ